สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่รัก นักสะสมเหรียญ ทั้ง รุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มารวยก็ จะมารีวิวเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งเป็นการรีวิวเหรียญในคลิปที่2นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วก็เป็นการเปิดตัวของช่องมารวย Channel นะครับ เรา อยากจะมานำเสนอข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งมาวันนี้นะครับ จะมานำเสนอข้อมูลของเหรียญชนิด1บาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ จึงอยากจะขอให้พี่ๆน้องๆนะครับดูคลิปเราให้จบนะครับเพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะ สะสมเหรียญนะครับว่าจะสะสมเหรียญแบบไหนครับและการ ดูยังไงครับ เหรียญที่เราสะสมถึงจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญทั้ง4ชนิดนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกำลังใจครับโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ จัดทำข้อมูลดีๆครับทำคลิปดีๆครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับ ชมกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับนั่นก็คือเหรียญ1บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2535 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับก่อนที่เราจะไปฟัง ไปดูรับชมเกี่ยวกับราคาที่ประเมินไว้ครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ20มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ตรงวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2535 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยครับและเลข1อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ปิดท้ายระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 426 ล้านนะครับ 230,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2520 ขออภัยครับ 35 นี้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 25 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวครับแต่ถ้าพี่น้องนะครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ มารวยแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนั้นราคาก็อาจจะสูงถึง เหรียญละ100 บาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเหรียญที่มี ลักษณะเหรียญเสียนกลับนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเนื้อเกินนะครับประเภทต่างๆนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือ เหรียญปีพ.ศ. 2549 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ20 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็น วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2549 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยครับและเลข1อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2549 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 778 ล้านนะครับ 61,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับได้ เริ่มมองหากันนะครับ ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญปีพศ 2549 นี้นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ ต้อง ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเหรียญปีพศ 2549 นี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับ ชนิดแรกก็คือพระเศียรใหญ่นะครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือเหรียญแบบพระเศียรเล็กนะครับ ซึ่งเหรียญแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ก็จะมีราคา ประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 15 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ ราคาก็จะประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 100 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ UNC ซึ่งทางมารวยนำ เหรียญมานี้ครับ ก็จะเป็น เหรียญตัวอย่างครับ เป็นแบบเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ ซึ่งราคาก็ยังไม่แรงเหมือนกับเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศ 2540 นะครับ ข้อมูลของเหรียญก็คือครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดคิวโปนิกเกิลราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะเป็น ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ และปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2540 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยครับ และเลข1อาราบิกครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทอยู่ปิดท้ายตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ 1 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2540 นี่นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 350 ล้านนะครับ 660,600 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มารวยอยาก จะนำเสนอครับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เหรียญปีพ.ศ. 2540 นี้นะครับ ให้ พี่ๆน้องๆครับนักสะสมที่เป็นมือใหม่ได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับ ซึ่งราคาที่ประเมินไว้ก็คือ เหรียญละ 20 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งราคาอาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับ ราคาอาจจะเป็น100ครับ200หรือว่า300ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ และยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่ มีความหายากนะครับ เหรียญติดลำดับแล้วก็ราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2543 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดคิวโปนิกเกิล ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับถัดลงมาครับ ก็จะเป็นพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2543 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยครับและเลข1อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2543 นี่ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 468 ล้านนะครับ 610,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำข้อมูล และแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้สะสมได้จัดหากันเนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เป็นเหรียญอีกชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญหายากเราก็หากันไม่ได้นะครับ เราจึงอยากจะมาเริ่มสะสมที่เหรียญหาง่ายก่อนนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศ 2543 นี้ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 25 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้ครับเหมือนข้างต้นครับที่มารวยครับแนะนำให้พี่ๆน้องๆ ไปนะครับนั่นก็คือ ต้องไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับอาจจะเป็น เหรียญที่มีพระเศียรกลับนะครับซึ่งราคาอาจจะสูงขึ้นมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับ มารวย Channel สวัสดีครับ